สวัสดีค่ะ คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดคุยเรื่องที่หนักใจของหลายๆคนนะคะ วันก่อนเนี่ยก็มีคนหนึ่งถามเข้ามาเรื่องที่ว่า ทำไมจะหาฝรั่งมาดูแลตัวเองสักคนเนี่ยมันถึงได้ยากเย็นขนาดนั้นนะคะ คุยไปไม่รู้กี่สิบคนนะคะเจอแต่ไอ้พวกนักต้มตุ๋นหรือสแกมเมอร์นั่นแหละนะคะ พูดคุยกันไปมาเนี่ยเขาก็พูดขึ้นคำหนึ่งว่า แอดมินพอดีเพื่อนเนี่ยเขาชวนไปทำงานบาร์นะ หรืออาชีพขายตัวนั่นแหละนะเขาก็พูดตรงๆนะ เขาก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปขายตัวตามเพื่อนนะ เพราะที่บ้านเนี่ยฐานะยากจนค่ะ มัน มันไม่มีจะกินแล้วนะพ่อแม่พี่น้องก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้นะคะ แอดมินก็คือฟังแล้วแบบตกใจเล็กน้อยนะคะ ก็ได้แต่ บอกเขาไปว่า อย่าเลยนะคะ ถ้าคุณเลือกได้เนี่ย คุณเลือกทำอาชีพอื่นดีกว่านะคะเพราะว่าอาชีพขายตัวเป็นอาชีพที่ขายศักดิ์ศรีนะคะ ขายศักดิ์ศรีในตัวคุณอะนะคะ ก็จริงอยู่อย่างที่อย่างที่เขาบอกกันค่ะว่าการขายตัวเนี่ยมันเป็นการขายที่นาผืนน้อยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าขายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์มันยังอยู่กับเจ้าของร่างกายอยู่ใช่ไหม คือไม่ว่าคุณจะขายไปกี่รอบอะ กี่ครั้งกี่ปีนะคะถ้าคุณไม่บอกก็ไม่มีใครรู้อะใช่เปล่า แต่ปัญหามันคือคุณเท่านั้นนะที่จะรู้นะคะ ว่าคุณคุณขายศักดิ์ศรีของตัวเองคุณทำให้คุณค่าในตัวของคุณเองเนี่ยลดลงไปนะคะ และทุกคนรู้ไหมคะว่า เท่าที่เช็คดูในประวัติไทยนะคะ ในปีพศสองสี่ห้าหนึ่งนะคะรัฐบาลเคยออกพระราชบัญญัติป้องกันสารจรโรครัตนโกสินทร์โศกหนึ่งสองเจ็ดนะคะเพื่อจะเก็บภาษีโดยตรงกับอาชีพโสเภณีนะคือเขาจะมีการลงทะเบียนและจ่ายภาษีทุกสามเดือนเท่ากับว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยในเมืองไทยอาชีพโสเภณีถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริตนะฮะ รัฐให้การรับรองด้วยนะคะ แต่พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะคะสหประชาชาติเนี่ยก็ได้เรียกร้องให้ ประเทศที่เป็นสมาชิกเนี่ยเลิกค้าประเวณีกันนะคะประเทศไทยก็เป็นสมาชิกหนึ่งในนั้นนะคะก็เลยมีการยกเลิก และ ไม่อนุญาตให้ขายประเวณีกันนะคะ แต่ก็มีมีทำกันอยู่นะคะ เห็น คือรู้กันอะเพียงแต่ว่า ผู้รักษากฎหมายนะไม่รู้เท่านั้นเองนะคะ ถ้าพูดถึงแล้วทางที่ดีนะคะ อย่าเลยนะคะ คือแอดมินเนี่ยเคยเคยไปดูการแสดงโชว์แถวพัทยาครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับโชว์แบบแบบนั้นอะนะ ที่ว่า คุณเข้าฟรี คุณแค่เสียค่า drink นะคะประมาณโค้กอะแก้วหนึ่งร้อยหนึ่งนะแต่ข้างในก็จะมีผู้หญิงเปลือยกาย ใส่แต่กางเกงในตัวเดียวออกมานะคะใส่ชุดเซ็กซี่นะคะ ออกมาออกมาโชว์โน่นโชว์นี่นะใช้ร่างกายของตัวเองเนี่ย ทำ ศิลปะ <laughs> ชั้นสูงนะคะใช้ไอ้นั่นเป่านกหวีดนะคะของผู้หญิงอะนะ ใช้ไอ้นั่นเล่นปิงปองนะแล้วสุดท้ายก็มีการ แสดงการร่วมเพศให้ทุกคนดูนะคะ แอดมินเคยเข้าไปในนั้นนะคะอยู่ได้แค่ประมาณสิบกว่านาทีเราทนดูไม่ไหว เหมือนเรากำลังดูสัตว์ คือเหมือนสัตว์เลี้ยงอะนะ หรือไม่ก็สัตว์ สัตว์ที่เขาเอาขึ้นมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าเออ เนี่ยนะ มองแล้วมันไม่เหมือนคนอะนะ ดูแล้วมันอนาถมากกว่านะคะ แอดมินก็เลยไม่ค่อยสนับสนุนคนที่ไปทำงานอาชีพพวกนี้นะคะการขายบริการทางเพศมันก็คือ เป็นที่ระบายอารมณ์ของผู้ชายอะนะคะ คุณจะต้องนอนกับผู้ชายแบบไม่รู้มากหน้าหลายตา และไม่เคยเจอหน้ากันนะคะ แอดมิน ไม่รู้นะมัน มันแล้วแต่ เอายังไงดีอะถ้าเป็นแอดมินจะทำไม่ได้นะคะคือเราจะ เราจะอยู่กับใครหรือว่าเราจะนอนกับใครเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกนะคะ มันไม่ใช่ว่า เอาเงินมาแลกได้นะคะและเท่าที่ดูมาเนี่ยคนที่มาทำอาชีพพวกนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะมีเหตุผลมาจากฐานะครอบครัวยากจนนะคะ ระดับการศึกษาต่ำนะคะขาดการจ้างงานในท้องที่นะคะ และมาจากต่างจังหวัดหรือชนบทนะคะ แต่คนพวกนี้มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะแอดมินชื่นชมพวกเขานะคะ พวกนี้เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณนะคะจงรักภักดีกับครอบครัวที่ให้กำเนิดพวกเขานะคะ คือขายตัวหาเงินได้เท่าไหร่คือส่งกลับบ้านหมดนะคะให้พ่อแม่สร้างบ้าน ซื้อรถนะคะบางคนเนี่ยยังถึงขั้นที่ว่าไปช่วยพี่น้องอีกนะเอาตัวเข้าแลกเพื่อที่จะให้พี่น้องเราอยู่ดีกินดีอ่ะแล้วสุดท้ายตัวเองไม่มีอะไรก็มีเยอะนะคะ แอดมินเนี่ยสมัยก่อนนะคะ เคยเข้าไปนั่งอ่านหนังสือในร้านหนังสือบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะสนใจ หนังสือที่เขียนถึงพวกอาชีพพวกนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็เคยไปอ่านอยู่หลายเล่มนะคะคนที่เขา เล่าถึงการที่เขาไปทำงานอาชีพโสเภณีในต่างประเทศนะ แล้วโดนแบบพวกฝรั่งที่มันหลอกไปโรมโซมบ้างนะคะ เกือบจะโดนฆ่าทิ้งก็มีนะคะ อาชีพพวกนี้คือมีแต่ความเสี่ยงและอันตรายนะคะ สรุปนะคะ แอดมินไม่ค่อยสนับสนุนให้คนไปทำอาชีพพวกนี้นะคะ เพราะแอดมินคิดว่า เราควรจะรักตัวเองก่อนนะคะ และเลือกทำอาชีพที่สุจริตนะคะ รวยช้านิดหนึ่งไม่เป็นไร แต่รวยให้มันถูกต้องนะคะ รวยให้มันมีคุณค่า แล้วคุณจะไม่รู้สึกผิดในชีวิตที่เหลือของคุณ แล้วคุณจะอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขนะคะ การหาฝรั่งดีๆสักคนเนี่ย คือเราหาคู่ชีวิตนะคะ ไม่ใช่หาคนมาดูแลเรานะคะ ไม่มีใครอยากจะได้ภาระนะคะ เราก็ต้องหางานทำด้วยนะคะ ถ้าเรามี ดวงที่สมพงษ์กับฝรั่งเนี่ย ยังไงเราก็เจอนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปทำงานในผับบาร์นะคะ โอเคจ้า ก็คลิปนี้ฝากแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ